สวัสดีครับ วันนี้ Kuu Mong ห้องพระและของสะสมนะครับ ก็ จะพามาชมพระเครื่องหลวงพ่อผลวัดดักคะนนนะครับ วัดดักคะนนก็คืออยู่ที่ ตำบลธรรมมูลนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะครับ หลวงพ่อผลนี่ก็คือเป็นพระที่มีชื่อเสียง ใน ประมาณปีพศสองพันห้าร้อยถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ท่านก็ มรณภาพนะครับ ก็ได้เป็นเจ้าวาดวัดดักคะนนนะครับ แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่ออยู่นะครับ หลวงพ่อผลนี่ก็คือ พระกุวัดดักคะนนนั้นก็จะแตกกุ ในสมัยหลวงพ่อผลนะครับ ก็ประมาณปี สองพันห้าร้อย สามสิบ นะครับ ที่มีกุแตกนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชม พระเครื่องของหลวงพ่อผลนะครับ ว่ามีรุ่นไหนบ้างที่ผมมีนะครับ ก็ เริ่มแรกเลยนะครับ ก็จะเป็น สมเด็จสัมฤทธิ์ผลนะครับ อันนี้นะครับ ก็ ออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างในนะครับ สมเด็จสัมฤทธิ์ผลก็จะเป็น สมเด็จ นี่นะครับ เก้าชั้นนะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีฝังตะกรุดนะครับ ด้านหลังก็จะมี พิมพ์ เป็นคล้ายๆเหมือน รูปนะครับ แล้วก็มีตัวหนังสือหลวงพ่อผลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมเด็จที่หลวงพ่อผลสร้างนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ ก็จะมีรุ่นฝังตะกรุดด้วยนะครับ อันนี้ไม่มีฝังตะกรุดนะครับ รุ่นนี้จะไม่ฝังตะกรุด ก็จะเป็น พิมพ์ธรรมดานะครับ ไม่ได้ฝังตะกรุด อันนี้ก็จะเป็นกล่องเดิม กล่องเดิมจากวัดเลยนะครับ นี่นะครับ ครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมี มีเป็นพิมพ์ที่เหมือนฝัง ฝังแร่นะครับ นี่นะครับ เป็นรุ่นที่ฝังแร่ อันนี้ก็จะเป็นสมเด็จสัมฤทธิ์ผลเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อผล นะครับ จะมีฝังแร่ตรงกลางนะครับ แล้วก็บางรุ่นที่ทำก็จะมีตะกรุดฝังตรงฐานพระนะครับ อันนี้ก็ลองไปหาดูจากในเว็บก็น่าจะมีคนโพสต์อยู่นะครับ สมเด็จสัมฤทธิ์ผลที่ฝังตะกรุดที่ชั้นนะครับ อันนี้จะฝังตะกรุดที่ที่ข้างใต้นะครับ เห็นไหมครับนะครับ จะมีตะกรุดฝังอยู่นะครับ อ่าครับ ต่อมา อ่า มาดูเหรียญนะครับ เหรียญอันนี้อยู่คงสุขนะครับ เหรียญอยู่คงสุข ก็จะเป็นเหรียญของหลวงพ่ออยู่ หลวงพ่อคง หลวงพ่อสุขนะครับ ตามประวัติที่เล่ามาก็จะเป็นสามเกจิของชัยนาทนะครับ สมัยนั้นนะครับ ก็เหรียญนี้ลักษณะผิวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ อ่านี้ผิวจะตึงหน่อยนะครับ ก็จะดูสวยกว่านะครับก็ราคาน่าจะจับต้องได้ง่ายนะครับ เพราะว่าราคาไม่สูงมาก ยังไม่ได้เป็นที่นิยมมากนักนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเก็บหลวงพ่อผลนี่ก็ถือว่าโอเคครับ ก็เป็นเกจิชื่อดังอีกองค์หนึ่งนะครับต่อมาเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ปีสามศูนย์เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ พระครูธรรมจักรชโยดมหลวงผลนะครับ อายุ เจ็ดสิบสาม ปีนะครับ ผมจะให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ เหรียญที่ผมมีนะครับ อันนี้อายุ เจ็ดสิบแปด ปีนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ เจ็ดสิบสาม นะครับ อันนี้ เจ็ดสิบแปด อายุ เจ็ดสิบแปด แล้วก็จะมีเหรียญ อันนี้ถ้าเห็นก็คือ น่าจะเห็นกันเยอะนะครับ เหรียญรุ่นนี้ อายุ เจ็ดสิบสอง ปีนะครับ ก็จะน่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อผลนะครับ เนี่ยครับ ด้านล่าง ด้านหลังจะเป็นรูปพระสังกัจจายน์นะครับ เหรียญนี้สวยมากเลยนะครับ ผิวพระนี่สวยมาก นี่นะครับ น่าจะเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับ อายุ เจ็ดสิบสอง ปี ผมจะให้ดูอีกเนื้อหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็น นี่ คล้ายๆกระไหล่ทองนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเล็กนะครับ เทียบกันนะครับ นะครับ อันนี้พอจะเห็นอยู่นะครับ ก็อาจจะมีผู้ที่หาเช่ากันอยู่นะครับ เหรียญรุ่นนี้อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งนะครับ เหรียญแจกทานครบรอบ เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะครับ วัดดักคะนน สองห้าสามสี่ นะครับ อันนี้ก็จะถัดมาใหม่หน่อยนะครับ ก็จะมีเหรียญที่หลวงพ่อผลจัดสร้างนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่ออยู่นะครับ อันนี้ก็จะเก่าหน่อยนะครับ ก็คือจะออกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ นี่นะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นหลวงพ่ออยู่วัดดักคะนนนะครับ สองห้าสองเก้า นี่หลวงพ่อผลกลับมาเป็นเจ้าวาดวัดดักคะนนแล้วนะครับ เขามีอยู่ช่วงหนึ่งหลวงพ่อผลไปเป็นเจ้าวาดวัดธรรมมูลนะครับ แล้วก็ได้กลับมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ กับเหรียญหลวงพ่ออยู่นะครับ แล้วก็จะมี อันนี้เหรียญช่องบก อันนี้ผมได้รีวิวไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ท่านไหนสนใจก็ลองหาชมกันได้นะครับ ที่พระผงก็จะมีพระปิดตานะครับ อันนี้ อาจจะ ไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่นะครับ พระปิดตาหลวงพ่อผลปีสามหกนะครับ นะครับ ก็ จะให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีพวก ที่เป็นรูปหล่อนะครับ อาจจะโดนตัดจากช่อมาอย่างนี้นะครับ ก็จะมีให้เห็น อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ที่ผมมีก็จะมีองค์ที่เหมือน เป็นเนื้อทองเหลืองหลวงพ่ออยู่นะครับ แล้วก็จะมีเนื้อที่เป็นลมดำ อย่างนี้นะครับ ฐานไม่ได้มีช่อนะครับ อันนี้ไม่มีช่อ นี่นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็จะมี บางองค์ ที่ฐานก็จะเป็นหลวงพ่อผลนะครับ บางองค์ที่ฐานก็จะเป็นหลวงพ่ออยู่ อันนี้น่าจะจัด สร้างในชุดเดียวกันนะครับ ก็จะมีทั้งหลวงพ่อผลหลวงพ่ออยู่นะครับ สังกติก็จะมียันนะครับ คนละแบบ ให้ดูนะครับ นี่หลวงพ่อผลนะครับ เราก็จะมีเหมือนเป็นพระสังกัจจายนะครับ นะครับ พระสังกัจจายนะครับ องค์พระสังกัจจายนี่ถ้าเข้าไปที่วัดดักขนนก็จะมี องค์ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ที่วางอยู่ อันนี้ก็จะจัดเหมือนเป็นองค์จำลองนะครับ พระสังกัจจาย นี่นะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็จะมีพระที่ อ่า อันนี้เป็นสมเด็จ อีกอันหนึ่งนะครับ แต่หน้านี้เป็น โลหะนะครับ อันนี้น่าจะเป็นทองแดงนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นพิมพ์หลวงพ่อ นะครับ น่าจะเป็นพิมพ์ของหลวงพ่อสุข หลวงปู่สุขนะครับ แต่ออกที่วัดดักคะนนนะครับ เนื่องจากหลวงปู่สุขก็เป็น พระ ที่สนิทกับหลวงพ่ออยู่นะครับ ก็หลวงพ่อผลก็น่าจะทัน ด้วยก็เลย จัดสร้างทั้งหลวงพ่อ หลวงพ่ออยู่แล้วก็ เนี่ยนะครับ หลวงพ่ออยู่แล้วก็หลวงปู่สุขด้วยนะครับ ก็เลยจัดสร้างมีรูป แบบที่ จะเป็นพิมพ์เนี่ยนะครับ หลวงปู่สุข ออกวัดดักคะนนนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่จะมีจานนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นจานหลวงพ่อผลนะครับ ที่จาน เนี่ยนะครับ มีจาน ค่อนข้างเก่าเลยนะครับ ดูสนิมนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็มีจานก็น่าจะเป็น หลวงพ่อผลที่จัดสร้างนะครับ เป็นพิมพ์นี้นะครับ มีจานด้านหลังนะครับ ก็ท่านไหนอยากดู พระชุดไหนชัดๆก็อิน คอมเมนต์มาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ ดูเป็น แต่ละองค์ไปอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยครับก็จะมีพิมพ์ เหมือนของปู่สุขด้วยนะครับ แต่จะเป็นพิมพ์ ที่ออกโดยวัดดักคะนนนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะมีจานนะครับ จานโดยหลวงพ่อผลนะครับ เห็นไหมครับ จานเหมือนกัน แต่ประวัตินี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าสร้างปีไหน แต่ที่ได้มาก็ เป็นรุ่นสมัยหลวงพ่อผลนะครับ ก็ก่อน เอาง่ายๆก็คือก่อนปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีตัวที่เป็นอันนี้พิมพ์พิมพ์สมเด็จ พิมพ์คณินนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยว ถ้ายังไงผมจะมารีวิวทีกับตัวพระกุ อีกทีหนึ่งนะครับ ให้ดูเทียบกันระหว่าง พิมพ์นี้กับพิมพ์ใหญ่ขนาดต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็ ตัวมวลสารเนี่ย มีความใกล้เคียงกันยังไงนะครับ เนี่ยนะครับ มีสอง สองแบบนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดผมมารีวิว อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับ พระกุ นะครับ และที่ผมได้มาอีกก็จะเป็นพระที่ เป็นคล้ายๆแผ่นทอง บางๆนะครับ กดพิมพ์ เนี่ยครับ เป็นแผ่นทองบางๆนะครับ กดพิมพ์ด้านหลังจะเป็นดินที่แปะอยู่ หลังองค์พระนะครับ อันนี้ก็คือได้จากหลวงพ่อผลนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่า เป็นพระจักกุ หรือเปล่าครับ หรือว่าเป็นพระที่ จัดทำมาในยุคสมัยไหนนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆ แต่เป็นพระที่ที่หลวงพ่อผล ได้หยิบมาให้นะครับ นี่นะครับ ก็ด้านหลังจะเป็นดินนะครับ ให้ดูลักษณะดิน บางมากเลยนะครับ ก็ท่านไหนมีข้อมูลก็ แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับ เพื่อ เป็นแนวทางในการสะสม พระเครื่องสายหลวงพ่อผลนะครับ อันนี้ท่านใดมีข้อมูลก็ ก็มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กุที่หลวงพ่อผลได้ ทำก็จะมีพวกพิมพ์หลวงพ่อเงินเนื้อดิน พระนางพญาอะไรเงี้ยครับ อ่า แล้วก็อันนี้เป็น อืม นี่หลวงพ่อผลหลวงพ่ออยู่นะครับ นี่ผมเก็บในซองนะครับ สภาพก็เลยดู ค่อนข้างจะ สมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ เป็นรูปถ่ายนะครับ อันนี้พบเห็นน้อยนะครับ อ่าครับ ส่วนเครื่องรางของหลวงพ่อผลเนี่ยก็ ที่ผมมีก็คือเป็นลิงโจรนะครับ มีลิงกับสิง แต่สิงนี่ผมสิงแกะไม้นะครับ สิงแกะไม้นี่ผมหา หาไม่เจอนะครับ ไม่รู้ไปอยู่ไหน เดี๋ยวถ้าหาเจอจะมารีวิวกับ ลิงโจร นะครับ นี่ครับ งานแกะสวยงามนะครับ แล้วก็ ลง ลงยันนะครับ กับตัวลายขนลิงนี่หลวงพ่อผลเป็น ท่านเป็นคนลงให้นะครับ วางเทียบให้ดู งานแกะค่อนข้างสวยงามนะครับ เนี่ยครับ เท่ากันเลย นะครับ ผมมีอยู่สามนะครับ อ่า นี่ ขนาดใกล้เคียงกัน ให้ดูจานนะครับ เหมือนกัน ก็เป็นไม้นะครับ ไม้แกะ ก็จะมีพวกนี้น่าจะ มีเยอะนะครับ ก็คือ ถ้าเป็น พิมพ์นี้มันก็จะมีพิมพ์ที่เป็นหลังยันนี้เหมือนกันนะครับ เหมือนของหลวงปู่ศุข แต่ ลักษณะ ยันอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถแยกออกนะครับ ที่ ออกโดยวัด ดักคะนนนะครับ อันนี้ อันนี้ก็ออกวัดดักคะนนนะครับ อันนี้จะค่อนข้างเห็นเยอะนะครับ น่าจะเป็น พระที่หลวงพ่อผล แจกกับ ลูกศิษย์ที่มาทำบุญนะครับ ก็จะเห็น ผมที่ผมมีก็มีอยู่หลายองค์เหมือนกัน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ข้างหลังบาง อันก็จะมียันนะครับ แล้วก็ มีอันนี้ด้วย อันนี้ก็สวยนะครับ นี่นะครับ ก็อันนี้เป็น พระบางส่วนนะครับที่ ผม ได้สะสมนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะได้มา ในสมัยที่หลวงพ่อผลยังอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมก็อาจจะพิมพ์มาในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ เพื่อที่ จะเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับว่า พระหลวงพ่อผล แต่ละรุ่นนี่ออกมาปีไหนมีรุ่นอะไรบ้างนะครับ เป็นข้อมูลในการสะสมต่อไปในอนาคตได้นะครับ ก็วันนี้ Kuu Mong ห้องพระของสะสมก็ขอรีวิวจบเท่านี้นะครับ ท่านใดที่ชอบก็กดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าผมจะเอามารีวิวพระเครื่องและของสะสมอันไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ